ปั่นสมองให้เขารักคุณแทบคลั่ง ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับ1ใน 5 ของอเมริกาครับ ข้อแรกครับคือ surprise him หมายถึงให้เราอย่าทำตัวให้เขาคาดเดาได้ครับ เราตอบข้อความเร็วบ้างช้าบ้าง บางวันเราโพสต์บางวันเราไม่โพสต์ เดี๋ยวเราก็ไปปรากฏตัวตรงนั้น เดี๋ยวเราก็ไปปรากฏตัวตรงนี้ คือเขาไม่สามารถคาดเดาชีวิตเราได้เลยว่าเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็เซอร์ไพรส์เขานะครับ โดยพาเขาไปเที่ยวที่แปลกๆ หรือเซอร์ไพรส์เขาด้วยของขวัญ หรือเซอร์ไพรส์เขาด้วยการที่พาไปทานร้านอาหารที่แบบว่าไม่มีใครที่จะคาดเดาได้อะไรนี้เป็นต้นครับ ความรักคุณจะต้องกระตุ้นสารเคมีที่เรียกว่าโดปามีนในสมองเขาครับ ความรักไม่ใช่เป็นเรื่องของหัวใจ เป็นเรื่องของสมอง และการกระตุ้นสารโดปามีน คุณจะทำตัวน่าเบื่อไม่ได้ครับ คุณจะต้องทำให้สดใหม่เสมอครับ ตื่นเต้นเสมอครับ โดปามีนถึงจะหลั่งครับ ซึ่งเป็นสารเสพติด อยากให้เขาเสพติดคุณกระตุ้นให้เขาหลั่งสารโดปามีนในสมองเขาครับ ข้อที่ 2 ครับ motivate him on his life goal หมายถึงให้เราอะคอยเป็นกองเชียร์ คอยกระตุ้นให้เขาอะทำตามเป้าหมายชีวิตของเขา ไม่ใช่บังคับเขานะครับ ไม่ใช่บังคับให้เขาอะทำตามที่เราต้องการ ไม่ใช่ เขามีเป้าหมายชีวิตอะไร เขาอยากเป็นนักร้องสมมติ คุณก็สนับสนุนเขาไม่ใช่บอกว่าเอ้ยจะไปเป็นนักร้องทำไมเดี๋ยวนี้มันหากินไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่น อย่างเงี้ยนะครับ เป็นการขัดแข้งขัดขาเขานะครับ เราจะต้องสนับสนุนเขาพาเขาไปร้องเพลง หรือไม่ก็เวลาเขาไปเราก็ไปสนับสนุนไปคอยช่วยเหลือ ไปคอยให้กำลังใจ motivate เขากระตุ้นเขาให้กำลังใจเขาสนับสนุนเขาในเป้าหมายชีวิตที่เขาต้องการ ข้อที่ 3 ครับ notice him หมายถึงคุณต้องสังเกตเขาด้วยนะครับว่าเอ๊ะเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรทำแบบไหนที่เขาชอบทำแบบไหนเขาไม่ชอบไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเอง การที่คุณจะให้ลูกค้าซื้อของคุณคุณจะต้องทำให้ลูกค้าชอบก่อน อันนี้เป็นกฎข้อแรกเลยนะครับ การที่คุณจะโน้มน้าวใจใครได้ การที่คุณจะทำให้คนอื่นเชื่อฟังคุณข้อแรกเลยคือคุณต้องทำให้เขาชอบคุณก่อนครับ ถ้าเขาไม่ชอบคุณ คุณจะไม่มีทางโน้มน้าวใจใครได้ คุณจะไม่มีทางนะครับที่ทำให้เขารักคุณได้ครับ คุณจะไม่มีทางให้ลูกค้าซื้อของคุณได้ครับ ดังนั้นจิตวิทยาข้อแรกคุณต้องทำให้เขาชอบคุณโดยการที่คุณสังเกตเขาว่าเขาชอบอะไร เราก็ซื้อของแบบนั้นให้เขาชอบกินอาหารอะไร เราก็พาเขาไปกินอาหารแบบนั้น เขาชอบทำอะไร เราก็สนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาชอบ ถ้ามันไม่เป็นเรื่องที่เลวร้ายหรือเรื่องที่ผิดศีลธรรม ดังนั้นคุณต้องศึกษาลูกค้านะครับว่าลูกค้าต้องการอะไร ไม่ใช่เอาแต่ความต้องการตัวเองแล้วไปยัดเยียดให้ลูกค้าแบบนี้ไม่มีใครอยากจะซื้อของคุณครับ สิ่งเดียวที่คุณจะขายได้คือคุณศึกษาว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วคุณสร้างสรรค์สินค้านั้นมาขายเขา เขาก็จะซื้อคุณครับ ใช้จิตวิทยานะครับ อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้สัญชาตญาณครับ อย่าใช้สมองสัตว์ในการบริหารความรักครับ มันจะพังครับ ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับใครนะครับ อยากได้คำพูดช็อกสมองที่ทำให้เขารู้สึกดีคุณทันที ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าช็อกสมอง และสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ